ผมอยากจะเรียนครับว่าจริงๆขณะนี้สถานการณ์ของบ้านเมือง ในประเทศนั้นโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจกำลังไปได้ดี นโยบายหลายเรื่องกำลังมีการขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน และก็ที่สำคัญก็คือว่าการตรวจสอบรัฐบาลในปัจจุบันก็สามารถทำได้ผ่านกลไกของรัฐสภาที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่แล้ว ผมอยากจะเรียนครับว่า ผมไม่ขัดข้องที่พี่น้องประชาชนอยากจะมาชุมนุมแสดงออกโดยสงบ แต่ขณะเดียวกัน ก็มีความชัดเจนว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง ต้องการเห็นความวุ่นวายความรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ไม่ใช่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่จะมาชุมนุมหรอกครับแต่เป็นคนกลุ่มเล็กๆซึ่งมีวาระแอบแฝงเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนครับวันวันนี้ไม่ใช่การต่อสู้ ระหว่างรัฐบาลกับผู้ที่จะมาชุมนุมหรือคนเสื้อแดง ไม่ได้เป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคการเมืองครับ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนก็คือว่าอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ ต่อสู้กับคนที่ต้องการเห็นบ้านเมืองมีแต่ความรุนแรงและความวุ่นวายเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มเล็กๆอยากจะขอความร่วมมือครับว่าฝ่ายที่ต้องการความสงบนั้นผมเชื่อว่าประกอบไปด้วยทั้งรัฐบาล ซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ ประชาชนทั่วไปและผมเชื่อว่าคนชุมนุมส่วนใหญ่ที่ต้องการจะแสดงออกทางการเมืองเพื่อเรียกร้องในเรื่องที่เป็นอุดมการณ์ความเชื่อของเขา ขอความกรุณาว่า สามกลุ่มนี้ผนึกกำลังกันมาต่อสู้กับคนที่ต้องการความรุนแรงเพราะเราคงต้องการที่จะเห็นสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่มีความสงบซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเป็นสังคมประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ขอความร่วมมือตรงนี้จากพี่น้องประชาชนทุกคนและผมเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านและก็ฟันฝ่าวิกฤตการณ์หรือปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีการชุมนุมซึ่งอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อเหตุการณ์แทรกซ้อนได้ ผมย้ำเป็นประเด็นสุดท้ายครับและขอความร่วมมือทั้งจากสื่อมวลชน รวมไปถึง นักการเมืองฝ่ายค้านด้วยครับ รัฐบาลมีจุดยืนชัดเจน ว่าเราเคารพสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ขอความกรุณาว่าการนำเสนอข่าวสาร ที่ไปอ้างว่ารัฐบาลจัดทำบัญชีดำบ้าง ก้าวล่วงไปจนถึงเรื่องของพระสงฆ์บ้าง อ้างว่ารัฐบาลเตรียมใช้ความรุนแรงบ้างสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความจริง ผมยืนยันได้และผมคิดว่ารัฐบาลได้พิสูจน์มาแล้วตลอดระยะเวลาปีเศษๆที่ผ่านมาว่ารัฐบาลนี้ไม่นิยมการดำเนินการในลักษณะเช่นนั้น เพราะฉะนั้นท่านได้ข่าวสารอะไรมานั้นขอความกรุณากลั่นกรองครับอย่าตกเป็นเหยื่อของคนที่ต้องการที่จะให้เกิดบรรยากาศความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้นเพื่อนำไปสู่การสร้างเหตุการณ์ให้นำไปสู่ความรุนแรงการจลาจลหรือสิ่งอื่นๆเพราะถ้าเหตุการณ์ไปถึงจุดนั้นครับ ไม่มีฝ่ายไหนชนะครับแต่ทุกคนจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ผมจะได้มีโอกาสคุยเรื่องนี้กับทางคนข่าวที่มาจากโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับในช่วงที่สองซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามได้และก็สามารถติดตามตอนต่อเพื่อให้ครบถ้วนของการสนทนาได้เวลาสองทุ่มครึ่งต่อไปครับ
ต้องอยู่กันไปอีกนาน ในบ้านหลังนี้
ประเทศไทยคือบ้านของคนไทยทุกคน ประเทศเราร่มเย็น
มาจนป่านนี้
บ้านเราก็ร่มเย็น ประเทศเราสงบสุข
ก็เพราะมี
บ้านเราก็สงบสุข
ที่ให้ อาศัย
ประเทศเราเสียหาย บ้านเราก็เสียหาย
บ้านเรามีท้องฟ้า
ประเทศเราเดือดร้อน บ้านเราก็เดือดร้อน
มีภูเขา มีต้นไม้ แล้วเราจะอยู่
อย่านิ่งเฉย อย่าละเลย พบเห็นเบาะแสการกระทำหรือแผนการที่อาจสร้างความเสียหายแก่บ้านเมือง โทรด่วน หนึ่งห้าห้าห้า ศูนย์รักษาความปลอดภัย กรุงเทพมหานคร ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยกันเถอะครับ เพื่อบ้านของเรา เพื่อประเทศไทยของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็ถือเป็นอาทิตย์ที่สดชื่นนะครับรายการเชื่อมั่นประเทศไทยนะครับเรามีพิธีกร สำคัญสี่ท่านสื่อมวลชนสี่ท่านจากสี่สถานีนะครับ มานั่งซักถามพูดคุยกับท่านนายกนะครับก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศกันครับ เรามีคุณสุภัตรานะครับสมถวณิชจากสถานี ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่นะครับ คุณกวีพันธ์มนตรีวงศ์จาก The Nation คุณตวงพรอัศววิไลนะครับจาก Voice TV นะครับน้องๆครับเราก็โอกาสดีนะฮะสวัสดีครับท่านนายกครับ
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถามถามท่านนายกก่อนเลยนะครับว่าไม่การเสียเวลานะฮะว่า เรื่องราวของสังคมไทยนะครับถามข่าวที่เป็นมงคลกันนะฮะข่าวที่เป็นมงคลของสังคมไทยก็คือว่า ทำอย่างไรให้กลไกของรัฐนะครับ ดูแลเรื่องของ ข่าวที่มีการบิดเบือนละเมิดจับจ้วงต่อสถาบันนะครับ อยากให้ท่านนายกกลไกตรงนี้เนี่ยเราจะควบคุมยังให้เขาเนี่ย เข้มงวดกว่านี้สักนิดนึง
เรื่องของข่าวเนี่ยเอาในภาพรวมก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเจาะจงเนี่ย
ครับ อืม
หลักที่ผมพยายามทำงานกับสื่อมาตลอดเนี่ย
ครับ
ก็คือ ให้สื่อเนี่ยกำกับดูแลตัวเองให้มากที่สุด
ครับ
ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราถ้าเราเริ่มบอกว่าให้รัฐะเนี่ยเข้าไปดูแลทุกเรื่อง
ครับ
เราจะมีความเสี่ยงอย่างมากในเรื่องของการไปละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก
ครับ
นะครับสิทธิเสรีภาพการแสดงออกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แล้วความจริงแล้วเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บ้านเมืองในระยะหลังเนี่ยมีความขัดแย้งกันสูง ก็สืบเนื่องมาจากความรู้สึกว่ามีการปิดกั้น
ครับ
ในเรื่องของสื่อเรื่องของสิทธิเสรีภาพ รัฐเนี่ย ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามเนี่ยคนบริหารเนี่ยเป็นนักการเมือง
ครับ
นะไม่มียุคไหนที่ไม่ใช่นักการเมืองจะจะมาด้วยระบอบไหนวิธีไหนผมถือว่าพอมานั่งตรงนี้เป็นนักการเมืองทั้งสิ้น
ครับ
เมื่อเป็นนักการเมืองและใช้อำนาจเนี่ย มันมีความเสี่ยงในการที่จะให้ไปชี้ว่า คุณพูดอะไรได้คุณพูดอะไรไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นประการแรกนะครับว่าว่าดีที่สุดเนี่ยสื่อต้องต้องต้องใช้สิทธิเสรีภาพได้เต็มที่แต่ต้องกำกับดูแลตัวเอง
ครับ
นั่นที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่าขอบเขตมันมี
ครับ
ขอบเขตมันมีก็คือเรื่องของกฎหมาย นะครับซึ่งเราจะไปบอกแต่ว่า กฎหมายหมิ่นประมาทมีอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ได้
ครับ
นะเพราะเราก็ทราบว่าเวลาใครถูกหมิ่นประมาทไปฟ้องคดีกันเนี่ยกว่าจะ กว่าจะตัดสินนะดีไม่ดีสามศาลเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะเป็นสิบปี นะจนคนลืมไปแล้วแล้วก็คนได้รับความเสียหายก็ไม่ค่อยเป็นธรรมกับเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องหมิ่นประมาทก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลไป แต่ถ้าตรงไหนเนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคง
ครับ
นะซึ่งอันนี้ผมก็ขอย้ำนะเพราะว่าจะมีสถานีโทรทัศน์ซึ่ง อาจจะมีคนที่ทำงานผู้ชมซึ่งไม่ชอบรัฐบาล
ครับ
นะพูดกันตรงๆก็ต้องมีทุกยุคก็มี แต่ว่าพอบอกว่าไม่ชอบรัฐบาลเนี่ยถ้าสมมุติเขาวิจารณ์ผม
อืม
นะฮะวิจารณ์ผมบอกว่าเนี่ย ไม่เก่ง
ครับ
นะนโยบายใช้ไม่ได้ นะครับ หรือว่าโครงการนี้เห็นว่าไม่โปร่งใส
ครับ
นะแล้วก็เป็นการวิจารณ์วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเขาต้องมีสิทธิ์ทำได้
ครับ
แต่ถ้าเขาบอกว่า ไม่ชอบ
ครับ
ขอให้ทุกคนไปเผาบ้านเผาเมือง
อืม
ขอให้ไปจับตัวคนนั้นขอให้ไปแขวนคอคนนี้
อืม
อย่างนี้ไม่ได้
ครับ
นะอย่างนี้ไม่ใช่การใช้สิทธิเสรีภาพนะ
ครับท่านยกครับมันมี
กรณีอย่างนี้
อืม
เราก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการติดตาม
ครับ
แล้วก็ไปดำเนินการนะเพราะเป็นความผิดทางอาญา
ครับ
นะฮะทีนี้แน่นอนเส้นแบ่งเนี่ยมันก็บางพอสมควรในบางกรณีแต่หลักมันเป็นอย่างนี้
ครับ
ส่วนกรณีของการจาบจ้วงสถาบัน
ครับ
นะครับเราก็มีกฎหมายชัดเจนนะเป็นกฎประมวลกฎหมายอาญาเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักของชาติ
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคง เราไม่ได้มีกฎหมายพิเศษบางคนชอบไปพูดเหมือนกับเรามีกฎหมายพิเศษไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายอาญานะครับแล้วก็เป็นหลักเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับกับเรื่องของการที่ไปละเมิดบุคคลอื่น
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงอยู่เหนือ สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือความขัดแย้ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จำเป็นจะต้องเป็นกำหนดเอาไว้เป็นความผิดในด้านความมั่นคงก็คือความผิดต่อแผ่นดิน
ครับ
แล้วก็มีการดำเนินการ แต่ตอนหลังเนี่ยเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
สืบเนื่องมาจากว่า ปัญหาเรื่องการจาบจ้วงเนี่ย ทำให้เกิดพูดตรงๆเลยนะครับกับเกิดความหวาดกลัวของเจ้าหน้าที่
ครับ
นะฮะว่า ไม่แน่ใจว่า เรื่องนี้เข้าข่ายไม่เข้าข่ายก็มักจะเหมาว่าเข้าไว้ก่อน
อืมอืม
ก็เลยนำไปสู่ความขัดเงื่อนไขความขัดแย้งทั้งๆที่ความจริงตัวกฎหมายไม่ได้มีปัญหา
ครับ ครับ
ซึ่งผมในขณะนี้แก้ปัญหานี้ไปแล้วโดยการตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมา ซึ่งเป็นคณะกรรมการ จะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายก็จะมีปลัดกระทรวงยุติธรรมทางอัยการนะผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเข้ามา
ครับ ครับ
และผมก็เน้นย้ำอย่างนี้ครับว่าขอให้ดูเรื่องเจตนา
อืม
นะครับบางทีเนี่ยการแสดงความคิดเห็นแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ถ้าเป็นการ วิเคราะห์ในเชิงวิชาการ
ครับ
ผมถือว่าสามารถทำได้
ครับ
แต่ว่าถ้าแสดงความอาฆาตมาตร้ายมีเจตนาในการที่จะกระทบกระเทือนถึงสถาบันความมั่นคง
ครับ
ก็ผิดกฎหมาย
ครับ
นะครับแล้วเราก็ต้องดูข้อเท็จจริงด้วยบางครั้งก็ไปเกี่ยวกับคนต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่เข้าใจประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
ของประเทศไทยก็ขอให้ดูตามความเป็นจริงดูตามเจตนา
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องกล้าที่จะ ตัดสินตรงไปตรงมาคือหลายคนไปกลัวว่า ถ้าถ้าก้ำกึ่งหรือไม่แน่ใจเข้าข่ายหรือเปล่าก็ รับเข้ามาก่อน
ครับ
ตำรวจก็ส่งอัยการอัยการก็ส่งศาลไปก่อนมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกความขัดแย้ง บางทีก็บอกความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นมาซึ่งตอนนี้ผมกำลังคลี่คลายโดยการมีคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งเริ่มทำงานไป
ครับ
ตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วและตอนนี้ก็กำลังไล่ดูแล้วก็จะวางแนวทางให้เจ้าหน้าที่ซึ่งเขาอาจจะสับสนอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับ
ในช่วง สี่ห้า ปีที่เกิดวิกฤตการเมืองอย่างนี้คดีลักษณะนี้มีมากขึ้นไหมคะ
มีมากครับมีมากขึ้นนะครับแล้วก็เหตุผลหนึ่งที่เป็นปัญหาจากจาก จากสภาพหลายๆอย่างก็คือว่า พอมันเป็นความผิดต่อแผ่นดินเนี่ย ก็หมายความว่าใครก็ไปร้องทุกข์ใครก็ได้